สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมากับดวงรายวันของคนเกิดทั้ง 12 ราศีประจำวันอังคารที่ 22 กันยายน 2563 นะคะ ยังคงเป็นการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ดูกันเป็นแนวทางนะคะ เริ่มที่ชาวราศีเมษ เด็กถือไม้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ วันนี้อาจจะมีอะไรที่มันตื่นเต้นหน่อยนะคะ คุณเองคุณก็กระตือรือร้นกระฉับกระเฉงนะคะ มีอะไรใหม่ๆให้ทำมีเรื่องใหม่ๆให้ต้องได้เรียนรู้นะคะ ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเคอยู่นะคะ เป็นบวกมากกว่าเป็นลบ แต่ว่าก็อยากที่จะให้แบบว่า ใส่ความมุ่งมั่นให้มากกว่านี้หน่อยนะ แล้วก็พยายามเรียนรู้อะไรแบบว่า คือบางทีคุณอาจจะได้ใกล้ชิดกับคนที่เขา เก่งๆนะคะ คุณก็จะได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ <coughs> การเงินถือว่าดีนะคะ รายรับรายจ่ายหรือรายได้กับรายจ่ายของเราก็ถือว่า ประคับประคองไปได้ด้วยดี แล้วคุณเองคุณมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน เงินมาจากการทำงานดังนั้น ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรในวันนี้นะคะ ความรักคนโสดไม่สนใจเลยค่ะ วันนี้โฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินกัน เก็บเงินเก็บทอง เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงให้ได้เงินเยอะๆ นะคะ มันจะเป็นไปในทางนั้นมากกว่า นะ แล้วก็ คุณมีแฟนนะคะ คุณมีแฟนนี่ถือว่าต่างฝ่ายต่างก็ทำมาหากิน คือเรามีเป้าหมายร่วมกัน อาจจะซื้อบ้านซื้อรถเก็บเงินทำนู่นทำนี่นะคะ ก็เลยความสัมพันธ์มันก็จะนิ่งๆไปนิดนึง แต่ก็ถือว่ายังมั่นคงดีอยู่นะคะ สำหรับชาวราศีเมษ ราศีพฤษภ พฤษภการงานในวันนี้นะคะ ถือว่า <coughs> ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ คือหลายสิ่งหลายอย่าง คุณคาดหวังอะไรที่มันดีกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันกลับไม่เป็นดังที่เราคาดหวัง เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนกันหน่อยนะคะ อดทนต่อไป คือผลลัพธ์ของงานน่ะ คุณทุ่มเทไปน่ะ เดี๋ยวมันก็มาเนาะ แต่ว่าบางทีมันจะช้าหน่อย แล้วเราเองเราไปคาดหวังกับมันเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ยังต้องอดทนกับเรื่องของการงานของคุณ การเงินนะคะ ก็กังวลใจนะ วันนี้มีแต่เรื่องกังวลใจนะคะ ทั้งงานทั้งเงินก็สุขภาพจิตไม่ดีเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเราก็เตรียมแผนสำรองเอาไว้นะคะ ไม่ต้องไปคิดมาก ปัญหาวันนี้ต้องจ่ายอะไร ต้องทำยังไงก็เอาตัวรอดวันนี้ก่อน ส่วนอนาคตไม่ต้องไปคิด คือไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องไปคิดอะไรแบบว่าไม่ต้องวางแผนนะ คือเราวางแผนได้แต่เราไม่ต้องไปกังวลล่วงหน้านะคะนี่ปัญหามันอยู่ที่เรากังวลล่วงหน้านะคะ ก็ต้องประคองกันไปเนาะ ความรักเนี่ยก็ค่อนข้างดีค่ะ วันนี้คนโสดนะคะ แม้จะไม่มีอะไรคืบหน้ามากนัก แต่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณก็มีคนที่คอยมาคุยนะ มีคนมาคอยมาคุย แล้วคุณก็ได้รู้ความรู้สึกดีๆ มีการเริ่มต้นใหม่ๆนะ มีโอกาสจะพัฒนาอยู่แม้จะไม่มีอะไรแน่นอน แต่มันเหมือนกับว่ามันก็ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ ส่วนคุณมีแฟนก็ถือว่า ก็รักกันดีนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรากังวลใจ บางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งใจบ้าง ก็ต้องควบคุมเอาไว้ ควบคุมความรู้สึก ควบคุมอารมณ์นะ มันอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าอ่อนไหวมากกว่าปกติ แฟนไม่เอาใจเลยนู่นนี่นั่น เราต้องแบบว่าต้องเป็นผู้ใหญ่ให้มากกว่านี้ คือบางทีมันจะมีอารมณ์แบบเอาแต่ใจนะคะ ก็ถือว่า เตือนกันเอาไว้เนาะ ให้พอดีพอดีนะคะ เอาแต่ใจพอน่ารัก ราศีเมถุน ในเรื่องการงานถือว่าวันนี้ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจนะคะพูดคุยปรึกษาหารือนะคะ อะไรติดต่อประสานงานอะไรก็ถือว่าลุสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ สบายอกสบายใจ ส่วนการเงินมีปัญหาเล็กน้อยนะคะ มีเรื่องไม่ได้ดั่งใจบ้าง รายจ่ายที่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิด แต่ก็ถือว่าน่าจะพอเอาตัวรอดได้นะคะ พอจะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลเราอยู่นะคะ ระมัดระวังความหงุดหงิดรำคาญใจจากเรื่องเงินเงินทองทองจากปัญหาเรื่องเงินทองแค่นั้นเองค่ะ ความรักก็ดี คนโสดนะคะ อาจจะวุ่นวายใจหน่อย คือคุณรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนเข้ามาทำให้ความรู้สึกคุณกระเพื่อมนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตกลงใจหรอกว่าจะเอายังไงดี แต่ว่าความมันหวั่นไหวไปแล้วนะ แต่อาจจะสองจิตสองใจว่าฉันจะเอายังไงดี ฉันจะจริงจังดีไหมประมาณนั้นนะคะ ส่วนคนมีแฟนแม่หมอถือว่าถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหากันมาก่อนหน้าวันนี้อาจจะได้พูดได้คุยกันให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีการแก้ปัญหาที่ชัดเจน แต่ว่าไอ้ความรู้สึกดีของคุณสองคนที่มีต่อกันน่ะ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างยังประคับประคองความสัมพันธ์กันต่อไปได้ด้วยความรักที่มีต่อกันนะคะ ก็อาจดูกันไป กรกฎ The Devil นะคะ อัศวินถ้วย The Hermit ราศีกรกฎ การงานวันนี้คุณทุ่มเทค่อนข้างมากนะคะ ไม่ใช่ค่อนข้างมากละทุ่มเทมาก ทุ่มเทมากก็คาดหวังมากด้วยนะคะ จะมีอารมณ์แบบเอาแต่ใจบ้างนะคะ วันนี้เพราะเรารู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง มีผิดหวังอยู่ เพราะว่าพอทุ่มเทเยอะเราก็คิดว่าอันนี้ต้องเสร็จ อันนั้นต้องสำเร็จ อันนี้ต้องได้ประมาณเนี้ย ซึ่งมันไม่เป็นแบบนั้นนะคะ ก็ให้ควบคุมเอาไว้ ควบคุมอะไร ควบคุมอารมณ์ หงุดหงิดโมโหร้าย อารมณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจ แล้วเราจะใส่เต็มใส่แรงใส่คนรอบข้างนะคะ ก็เดี๋ยวทำให้เกิดปัญหาได้ก็ไอ้ควบคุมไอ้อารมณ์ของเราเนาะนะคะ ส่วนการเงินถือว่าสบายๆนะคะ ใช้จ่ายอาจจะเยอะไปนิดนึงตามใจตัวเอง แต่ว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ ยังไปได้อยู่นะ ถือว่าถ้าจะมีวินัยในการใช้เงินให้มากกว่านี้ <coughs> รัดเข็มขัดให้มากกว่านี้ก็จะดีนะคะ ส่วนความรักคนโสด คุณไม่สนใจคนที่เข้ามาคุย คุณรู้สึกเหมือนกับว่าวันนี้อยากอยู่คนเดียวนะคะ อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่เงียบๆ มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงค่ะวันนี้นะคะ ส่วนคนมีแฟนก็เช่นเดียวกันนะ อาจจะไม่ค่อยได้สนใจแฟนเท่าไหร่ เพราะเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราอยากอยู่คนเดียว เราอยากอยู่นิ่งๆ อยากทำอะไรของเราไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เรามีอะไรที่เราสนใจ มีอะไรที่เราโฟกัส ก็เลยไม่ได้โฟกัสที่แฟน ก็พยายามเนาะ คือบางทีอย่าให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาในอนาคต บางทีแฟนเราเขาอาจจะรู้สึกมากกว่าที่เราคิดก็ได้ เขาอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในอนาคตเนาะ ราศีสิงห์ค่ะ 1 ดาบ 7 ถ้วย 3 ไม้ ราศีสิงห์การงานถือว่าวันนี้นะอาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ว่าตัวคุณเองนะคะ อาจจะต้องอดทนนะ ต้องใช้แบบว่าความมุ่งมั่นให้มากกว่าปกติหน่อย มีปัญหาอะไรรีบจัดการนะคะ เคลียร์ได้ก็เคลียร์ให้จบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีต่อไปในอนาคต <coughs> การเงิน มีแต่เรื่องอยากใช้อยากจ่าย มีแต่อยากจะจ่ายอะค่ะ วันนี้อะไรอะไรก็ดูน่าสนใจน่าซื้อไปหมด เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีนะคะ ช็อปน้อยๆหน่อย ความรักคนโสดนะคะ เหมือนจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะเนาะ แต่ว่าคุณยังไม่อยากโฟกัสเรื่องนี้ คุณคิดว่าเรื่องงานหรืออนาคตข้างหน้าของเรา เรายังมองไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนในเรื่องความรัก แต่เราเห็นความชัดเจนในเรื่องของการงานมากขึ้น เราอยากที่จะพัฒนางานมากกว่า ก็เลยเหมือนกับคนมาคุยก็คุยกันไปเรื่อยๆ ไปในฐานะเพื่อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ส่วนคนมีแฟนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะห่าง นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะดูมีห่างๆไปบ้างในวันนี้ก็ <coughs> ต้องพยายามพูดคุยกันเยอะๆแหละนะคะ คือบางทีถ้าไม่คุยกัน มันจะห่างไปเรื่อยๆ ระยะห่างมันจะถ่างออกเรื่อยๆนะคะ แล้วมันจะทำให้แบบว่า จนถึงขั้นไม่มีกันก็ได้นะ เพราะบางทีเราไม่รู้แหละ บางทีอาจจะทั้งตัวเราหรือแฟนเราอาจจะกำลังคิดอยู่ว่ามันจะรอดหรือเปล่า หรือว่าจะต้องเลิกอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจนะคะ ให้พูดคุยกันดูแลกันให้เยอะๆ ราศีกันค่ะ ราศีกันในเรื่องการงานวันนี้ถือว่า <coughs> ก็ไปได้ด้วยดีอยู่นะคะ กับเพื่อนร่วมงาน หุ้นส่วนก็ดูแบบว่า ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีเราช่วยเข้ามั่งเขาช่วยเรามั่งอะไรประมาณเนี้ยถือว่าไปได้ด้วยดีราบรื่นนะคะไม่ได้มีปัญหาส่วนการเงินก็ไม่ได้ดั่งใจบ้างแต่ว่า ก็ปัญหาเล็กน้อยอะค่ะมันอยู่ที่ความคาดหวังของเราด้วยบางทีเราก็ คาดหวังเยอะแล้วพอมันไม่เป็นอย่างที่หวังก็เลยจะมีเซ็งๆบ้างแต่ไม่ได้ใช้เป็นไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมาย ความรักคนโสดแม่หมอมองว่าน่าจะมีการเริ่มต้นพูดคุยนะแต่ว่าคุณเองคุณยังชอบที่จะอยู่แบบนี้นะอาจจะยังไม่ถูกใจเท่าไหร่เนาะก็เลยรู้สึกว่าฉันอยู่แบบเนี้ยนะฉันอยู่กับเพื่อนฉันอยู่กับงานฉันอยู่กับครอบครัวอยู่ สงบสงบแบบเนี้ยดีและยังไม่อยากวุ่นวายกับใครนะคะส่วนคนมีแฟนนะวันนี้เราค่อนข้างที่จะสบายใจนะไม่ได้ยึดติดกันมากเท่าไหร่เราใช้ชีวิตของเราอยู่กับครอบครัวเราอยู่กับเพื่อนนะอยู่กับตัวเองอยู่ในโลกส่วนตัวของเรานะคะแต่ต้องอย่าลืมว่าบางทีแฟนเราเราต้องคิดว่าเขาเข้าใจเราหรือเปล่าเขาเข้าใจอารมณ์ติดอารมณ์แบบ <laughs> อารมณ์แบบฉันอยากอยู่คนเดียวฉันอยู่ในโลกส่วนตัวของฉันวันนี้แฟนเราเข้าใจไหมนะคะก็พูดคุยกันนะคะให้เข้าใจคือมันไม่มีปัญหาหรอกแต่เพียงแต่ว่ากลัวว่าบางทีเราอยู่กับตัวเองแล้วเรามีความสุขแต่แฟนเราเขาโอเคหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ ราศีตุล การงานวันนี้ทำอย่างสบายๆอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความสำเร็จแต่ว่าตัวคุณเองคุณค่อนข้างที่จะ <coughs> ไม่ได้โฟกัสมันมากคือสิ่งไหนที่มันเป็นงานในหน้าที่เราเราก็ทำแบบสบายๆไม่ได้ไปรีบเร่งไม่ได้ไป ร้อนรนอะไรนะคะแต่ถือว่าก็มีความสุขดีนะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องแบบว่าต้องใส่ในความรอบคอบละเอียดรอบคอบให้มากขึ้นหน่อยเอาจริงเอาจังมากขึ้นหน่อยแค่นั้นเอง นะคะการเงินยังไปได้ด้วยดีนะคะวางแผนการเงินดีแล้วถึงจะมีเรื่องที่จะต้องจ่ายเยอะหน่อยแต่ว่าคุณเล็งมาแล้ว วางแผนดีแล้วเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปได้ด้วยดีนะคะเรื่องเงิน ความรักคนโสดวุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆค่ะต้องบอกว่าตัวคุณเองอยู่ดีๆก็แบบว่าหงอยๆเหงาๆขึ้นมานะคะ ไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาคุยหรือเปล่าแหละแต่ว่าคุณเองคุณคิดถึงแฟนเก่าวันนี้อยู่ดีๆก็ รู้สึกแบบอาจจะเป็นบรรยากาศหรืออะไรก็ตามแต่ก็ต้องตั้งสติดีๆเนาะนะคะ ก้าวต่อไปข้างหน้าดีกว่าส่วนคนมีแฟนน่ะไม่ได้ดั่งใจนะคะอยากคุยก็ไม่ได้คุยอยากเจอไม่ได้เจอมันติดอะไรก็ไม่รู้ก็เลยรู้สึกวันนี้จะเหงา แล้วก็ต้องพยายามอยู่กับตัวเองให้ได้แล้วก็อย่าคิดในแง่ลบจนเกินไปนะคะหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่าเนาะไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องความรักมาก ราศีพิจิก ในส่วนของการงานนะคะโอ้ยดีมากทำอะไรวันนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นไปตามที่คุณคาดหวังหมดต่อให้มีปัญหาอะไรนะคะคือมันอาจจะมีปัญหาวุ่นวายในที่ทำงานบ้างแต่ว่าปัญหานั้นนะคะคุณจะสามารถรับมือได้จัดการได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยช่วยเหลือคอย สนับสนุนคุณอยู่เพราะฉะนั้นการที่มีแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่จากหัวหน้าจากคนที่อยู่เหนือกว่าเราอ่ะมันจะทำให้คุณสามารถรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดปัญหาในวันนี้ได้นะคะคือแต่คุณเองคุณเก่งอยู่แล้วนะคะ ส่วนการเงินก็มีปัญหาอยู่นะการเงินมีปัญหาที่จะต้องจ่ายเรื่องรายจ่ายอะไรซึ่งมันไม่ใช่จากตัวเราเองคนเดียวอาจจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวกับคนรอบข้าง ซึ่งเราเองเราแบบว่าเราต้องร่วมรับผิดชอบอะค่ะ ก็เลยอาจจะมีความกดดันมีความเครียดบ้างแต่ก็ต้องประคองเนาะอันไหนที่ต้องจ่ายก็ต้องจ่ายไปนะคะก็ วางแผนให้ดีเนาะ ในส่วนของความรักก็ไม่ดีเท่าไหร่คนโสดรู้สึกเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจไม่ว่าจะชอบใครก็เหมือนเขาไม่ชอบเราความสัมพันธ์ไม่คืบหน้านะคะหรือมีคนมาชอบเราเราก็ไม่ได้ชอบเขามีหงุดหงิดวุ่นวายด้วยซ้ำบางท่านนะคะเลิกกับคนแฟนเก่ามาก็ วันนี้ก็ค่อนข้างวุ่นวายใจฉันจะต้องไปต่อให้ได้นู่นนี่นั่นต้องต่อสู้กับหัวใจตัวเองนะคะมันก็เลยไม่ราบรื่นเท่าไหร่ส่วนคนมีแฟนต้องระมัดระวังปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่ปัญหาที่คุณสองคนอาจจะมีโอกาสที่จะแบบว่า มีปากมีเสียงนะคะคือบางคนมีปัญหากันแล้วกะจะปรับความเข้าใจกันวันนี้แล้วทะเลาะซ้ำนะจนเตลิดเปิดเปิงไปก็มีหรือบางคน ไม่ได้มีปัญหาอะไรความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องที่กระทบกระทั่งกันนะคะก็ต้องหลีกเลี่ยงเพราะว่ามันจะบานปลายได้เพราะเราก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมต่างฝ่ายต่างอารมณ์ร้อนวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวัง ธนูค่ะ สองเหรียญนะคะ เด็กเหรียญแล้วก็ The Chariot ราศีธนูในเรื่องของการงานนะ วันนี้ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเกินไปนะคะงานล้นมือเพราะฉะนั้นนะคะคุณเองคือบางทีเราอาจจะวางแผนไม่ดีหรือจัดสรรหรือบริหารเวลาไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจัดลำดับความสำคัญในเรื่องของการงานแล้วก็ต้องพยายามที่จะทำงานทุกอย่างให้สำเร็จทำงานทุกอย่างให้มันลุล่วงไปได้โดยที่ไม่มีอะไรที่แบบว่า จะไม่ทิ้งอะไรไว้ข้างหลังอ่ะ งานที่ต้องทำให้เสร็จก็ต้องเสร็จนะคะซึ่งแม่หมอถือว่า <coughs> คุณน่าจะประคองได้แต่ก็จะยากลำบากนิดนึงนะคะแต่น่าจะผ่านได้การเงินถือว่าดีนะคะเอาตัวรอดได้ คุณเองวางแผนมาดีแล้วก็ใช้เงินเท่าที่จำเป็นนะคะวันนี้เรียกได้ว่ามีเหลือเก็บค่ะ ความรักนะคะไม่เด่นเท่าไหร่ คนโสดก็ทำแต่งานนะมีคนมาคุยก็ไม่คืบหน้าเพราะว่าคุณเองคุณก็ไม่ค่อยว่างนะคะหรือบางทีเวลาของเรากับคนที่เราคุยด้วยอาจจะจังหวะเวลาไม่ตรงกัน มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ค่อยคืบหน้าในวันนี้ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะคะไม่โดดเด่นนะในส่วนของคนมีแฟน สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือต่างฝ่ายต่างทำงานเหนื่อยนะคะแล้วมีโอกาสที่พอเวลามาพูดมาคุยกันเนี่ย มันจะ <coughs> อาจจะมีการใส่อารมณ์กันบ้างนะคะควบคุมอารมณ์ควบคุมคำพูดคำจาไม่อยู่ก็ต้องระมัดระวังนะคือบางทีหลายสิ่งหลายอย่างวันนี้มันจะมีเรื่องของระยะทางระยะห่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะมันจะไม่ตรงกันมันจะไม่โอเคเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ต้องประคับประคองให้ดีค่ะในวันนี้ มังกร วันนี้ราศีมังกรการงานเนี่ย ต้องเอางาน มาดูใหม่นะคะว่า มันติดมันขัดตรงไหนเพราะวันนี้คุณเจอปัญหาการติดขัดแน่นอน จะทำอะไรก็ดูนิ่งทำอะไรก็ดูอันนั้นก็ติดต่อไม่ได้อันนี้ก็ไม่เสร็จอันนั้นก็เคลียร์ไม่จบรู้อะไรก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะต้องดูดีๆว่า ปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วก็ค่อยๆคิดหาทางปรับหาทางเปลี่ยนแผนงานนะคะไปทีละนิดทีละนิดนะคะไม่ต้องไปคิดแบบกังวลแบบตูมเดียวว่าฉันจะทำยังไงฉันต้องลุยมันไม่ต้องลุยค่ะวันนี้เป็นวันทบทวนเป็นวันที่มาดูแผนงานของเราใหม่ว่ามันต้องมีอะไรต้องแก้ไขหรือเปล่า <coughs> นะคะ <coughs> เป็นวันของการปรับเปลี่ยน ในส่วนของการเงินถือว่ายังมีปัญหาบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็น่าจะเอาตัวรอดผ่านไปได้มันเป็นปัญหาเล็กน้อยเองอะค่ะนะ ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำได้อยู่แล้ว <coughs> ส่วนความรักนะคะ ในส่วนของคนโสด ก็ยังเป็นเพื่อนนะคะ ยังมีคนคุยแบบที่เป็นคนทางไกลคุณเองคุณก็คิดเยอะคุณมองถึงอนาคตคุณรู้สึกว่าแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะไม่รีบร้อนจะพัฒนาความสัมพันธ์คนมาคุยก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนดูกันไปก่อน <coughs> ส่วนคนมีแฟนนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะห่าง นะการทำงานหรือระยะทางทำงานกันคนละที่นะคะก็คิดถึงกันนะคะคิดถึงกันแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้พบไม่ได้เจอนะก็ต้องอดทนต่อไปนะคะบางทีบางคู่ที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าอาจจะเป็นวันที่กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีจะไปต่อจะหยุดหรือยังไงนะคะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะคะต้องพิจารณาต่อไป ราศีกุม <coughs> ราศีกุมงานดีมากนะคะ มีความมั่นคง มีความสำเร็จนะ อย่างน้อยก็ความสำเร็จเกินครึ่งทางแล้วล่ะนะคะ เฉลิมฉลองได้นะคะ แสดงความยินดีกันเลยนะคะ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคาดหมายนะคะ เรียกได้ว่าสำเร็จนะ แต่ว่าหนทางยังมีอีกไกลนะคะ ก็ต้องทำงานกันต่อไป แต่มันมีความมั่นคงและ มั่นคงและเราก็เชื่อมั่นในงานที่เราทำแล้วนะคะ ส่วนการงานการเงิน ดีมากนะคะ วันนี้เงินดีมาก เงินแบบเขาเรียกว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ คล่องตัวดีสุดๆนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยช่วยด้วยนะคะ ส่วนการความรัก <coughs> คนโสดนะคะ <laughs> โสดเหมือนเดิม ได้ไพ่พระไม่มีความคืบหน้าค่ะ ความรักโสดก็ยังโสดอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่ในโลกส่วนตัวของเรา สนใจเรื่องอื่นไม่สนใจความรักค่ะ เฉยๆ คนมีแฟนก็เฉยเหมือนกันนะคะ มันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ค่อยได้สนใจแฟนเท่าไหร่ แฟนก็ไม่ค่อยได้สนใจเรานะคะ ไอเราไม่สนใจแฟนเนี่ยก็ คือเราไม่สนใจแฟนนะก็ถือว่าโอเค แต่ว่าเราต้องอย่าลืมว่าบางทีแฟนเขาอาจจะสนใจเรา เขาอยากได้อาการ เขาอยากได้ความรักความห่วงใยความเอาใจใส่จากเรา เราต้องพิจารณาดีๆนะคะ คือจริงๆอย่าให้มันจืดชืดจนเกินไป ดูแลกันให้ได้เยอะ ใส่ใจเยอะๆ ไม่จำเป็นต้องเจอกันทุกวัน แต่ว่ามันต้องมีความห่วงใยที่แสดงออกให้รู้นะคะ คือบางทีมันเฉยเกินนะคะ ราศีมีนการงานวันนี้ต้องพิจารณาดีๆ คือบางทีถ้าสมมุติว่าคุณรู้ว่ามีปัญหานะคะ วันนี้ราศีมีนมีปัญหาทุกเรื่อง เครียด กดดัน ไม่สบายใจนะคะ งานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่รู้ตัว หรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อุ๊ยตกใจ เอ้ย ฉันไม่ได้คิดมาก่อน มันจะเปลี่ยนแปลงต่อไป ซึ่งถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเราทำดีมาตลอด คุณไม่ต้องกลัวทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมานะ มันเปลี่ยนแปลงไปเราอาจจะเครียดเราอาจจะกดดัน แต่มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ งานจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณทำ ซึ่งอะไรใหม่ๆของคุณนะมันจะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นด้วยนะ วันนี้มันมีอะไรที่มันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตคุณทั้งการงานทั้งการเงิน บางท่านอาจจะบอกว่าบางทีอาจจะหนักหน่อยตกงานนะคะ สมมุติว่าอาจตกงานวันนี้เขาเลิกจ้างโน่นนี่นั่นนะคะ ที่หนักๆนะ <coughs> แต่ว่าขอให้รู้ว่าคุณจะมีอะไรใหม่ๆทำนะ คุณจะมีอะไรใหม่ๆทำแล้วมันจะปรับเปลี่ยนชีวิตคุณซึ่งมันอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องของชะตากรรมด้วย ในขณะเดียวกันบางท่านนะ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างแค่ทำให้เราเครียดเรากดดันเล็กน้อย แต่ไม่มีอะไรหนักหนาสาหัส คืออันเนี้ยต้องพูดเยอะหน่อยเพราะว่า ไพ่มันออกมาไม่ดีนะคะ ไพ่ออกมาไม่ดี ซึ่ง ลักษณะเนี้ย เอายกตัวอย่างแม่หมอเคยได้นะลักษณะนี้เลยนะคะไพ่รายวันเนี่ย นะเป็น Card of the Day เนี่ยรายวันได้อย่างนี้เลย ก็กลายเป็นว่าอ่ะเราเครียดกับเรื่องบางเรื่อง เครียดแบบคิดไปเองด้วยนะ <laughs> เครียดแบบคิดไปเองมโนไปเองแล้วแบบว่ามันเป็นช่วงที่จิตใจเรารู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นะกลายเป็นว่าวันนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แค่เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจแค่นั้นเองนะคะ มันมีปัญหาบางอย่างในเรื่องของการงานที่ทำให้เราไม่สบายใจนะอย่าคิดมากนะชาวราศีมีน ต่อให้มันไม่ดีมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในอนาคต ซึ่งจะทำให้ดี เงินก็เช่นเดียวกัน มันจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ปัญหาที่คุณเคยเจอมาโดยตลอด การปรับเปลี่ยนเรื่องงานจะส่งผลในเรื่องการเงินคุณนะคะ ให้มันมีการพลิกผันไปในอีกทิศทางหนึ่งนะคะ มีโอกาสใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆเข้ามา ซึ่งคุณต้องตอบรับโอกาสนั้นด้วยความเต็มใจ แล้วก็พยายามที่จะ ทำผลักดันให้มันไปต่อให้ได้ในทิศทางใหม่ๆนั้นนะคะ มันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเรา ส่วนความรักนะคะ คนโสดนะเป็นวันที่คุณจะต้องปล่อยวางอดีตแล้วล่ะ ความผิดหวังความเสียใจที่ผ่านมานะ การเลิกลาจากคนเก่าๆ <coughs> คุณต้องปล่อยไปให้หมดแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ วันนี้เป็นวันที่คุณจะต้องตกลงใจว่า ฉันไม่เอาแล้วกับคนเก่า ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณจะเป็นอิสระจากอดีตนะคะ ส่วนคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุยก็จะหนักหน่อย อยากให้ชาวราศีมีนที่มีแฟนแล้วนะ ระมัดระวัง วันนี้หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งทุกกรณี นะคะ การพูดการคุย ถ้าได้พูดได้คุยกัน ให้คุยกันดีๆนะคะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้คำพูดรุนแรงนะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดปัญหาได้ ส่วนคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะ วันนี้ยังไม่มีอะไรดีขึ้น ก็ต้องประคองตัวไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องคิดในแง่มุมที่ดีด้วย เพื่อให้สุขภาพจิตเราดีขึ้นนะคะ โดยรวมวันนี้ราศีมีนเจออุปสรรคหนักหลายๆเรื่องนะคะ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีก็สู้ๆนะคะ ให้กำลังใจกัน นะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 12 ราศีประจำวันอังคารที่ 22 กันยายน 2563 พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ